ผู้ชนะสิบทิศตอนที่สองร้อยสามสิบเจ็ด จันทราสึกพระตอนที่หนึ่ง และขณะนั้นเกินยามสองแล้ว พระเจ้าตะเบงชเวตี้จะเสด็จสู่สำนักพระพี่นางโดยพระองค์ตามลำพังก็เกรงคำครหาจะเกิดขึ้นได้ จึงชวนเอานันทวดีมเหสีให้ตามเสด็จด้วย แต่ละแม่จันทราพี่นางเข้าพระที่ยังไม่ทันบรรทมหลับ แจ้งข่าวจากนางข้าหลวงแล้วก็สงสัยอยู่ เร่งออกมาแล้วถามว่า น้องเรามีธุระสิ่งใดจึงมาสู่พี่ยามนี้ พระเจ้าตองอูก็เล่าความทั้งสิ้น ดังได้ปรึกษาด้วยขุนเมืองมาแล้ว แต่ละแม่เมืองตองอูฟังว่าจะได้ปะหน้าจะเด็ด ทั้งแค้นและยินดีก็ระคนกันอยู่ แล้วรับเอาว่าการข้างตัวข้าพเจ้าจะทำนั้น พอรับว่าจะทำให้เต็มกำลังได้ แต่การฝ่ายจะเด็ด ซึ่งว่าให้อ่อนเพราะอำนาจตัวนั้น ยังไม่รู้จะสำเร็จลงได้หรือไม่ได้ พระเจ้าอยู่หัวก็ว่า พี่นางจงลองตั้งความเพียรดูก่อนเถิด แล้วพระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็แนะข้อซักถามทั้งสิ้นแก่พระพี่นางไว้ และบอกถึงความคิดว่า วันพรุ่งนี้จะรั้งเอาแม่เหล่าชีเจ้าสำนักไปคอยอยู่ที่เชิงเทินสนทนากับพระมหาเถรด้วยและเพื่อจะหน่วงให้การนานกระทั่งมีเวลาว่ากล่าวกันให้รู้เรื่องตลอดดังนี้ องค์พระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็บอกถึงข้อที่นิมนต์พระมหาเถรไว้เสร็จแล้วให้พระพี่นางทำการเอาโดยกิริยาสุขุม มิพักจะต้องร้อนรนกังวลใดสมเด็จพระพี่นางพระเจ้าตองอูก็รับเอาอุบายและกำหนดเนื้อความที่กษัตริย์ผู้น้องสั่งให้ถามไว้หมดสิ้น ครั้นวันรุ่งขึ้นแล้วทุกอย่างก็จัดไปตามอุบายพระเจ้าอยู่หัว แม่เหล่าชีพระนมเท่ามารดาจะเด็ดตื่นต่อข่าวบุญประสาคนชราก็ออกมาจากท้ายวัง คอยเวลามหาสงฆ์จะมาฉันแต่ก่อนเพล แต่ข้างมหาสงฆ์เจ้าอารามกุโสดอนั้นครั้นนายเวรหมวดมหาดเล็ก เชิญองค์การพระเจ้าอยู่หัวนิมนต์ฉัน และสำแดงธรรมถวายดังนั้น พระมหาเถรปรีชาญาณก็เฉลียวในใจอยู่รำพึงแต่ในอก แต่มังตราเสวยราชเป็นใหญ่ไม่เคยสำแดงให้เห็นว่านิยมในสิ่งใดเป็นการกุศลเลย ก็แหละวันนี้นิมนต์ไปฉัน ข้อนี้ก็เป็นไปตามธรรมดาดอก เราอยู่บนเชิงเทินใกล้เพลเมื่อใด เมื่อนั้นมังตราก็ถวายอาหารเป็นนิจ แต่วันนี้ท่วงทีประหลาดมา สำแดงว่าใฝ่ธรรมกรณี คงประสงค์สิ่งอื่นเกินธรรมดาแล้วพระมหาเถรสะกิดใจไปถึงที่สนทนากับพระเจ้าอยู่หัวเมื่อคืน ก็นึกทายถูกชรอยข่าวคำเจ้าจะเด็ดโอ จะเป็นเครื่องร้อนให้อยากรู้อยู่ในอกพระเจ้าอยู่หัว จึงคิดจะไล่เลียงจะเด็ดโดยตัวผู้เดียวอีก พระมหาเถรคิดกระนั้นแล้ว ก็ไม่ละจะเด็ดไว้ไกลตาชวนเอาเจ้าศิษย์ไปในคราวถวายอาหารเพลของหลวงด้วยพระเจ้าตะเบงชเวตี้ เห็นทั้งศิษย์ทั้งครูมาด้วยกันไม่สมความคิดฉะนั้นก็ทนปรนนิบัติเจ้าขรัวแลจะเด็ดในฐานะพระสงฆ์ไปตามแกนแต่หน้านั้นนิ่ว และสบตาขุนเมืองมังรายอยู่เนืองๆพระมหาเถรจับอาการทั้งนี้ได้แล้วก็ยิ้มอยู่ แล้วกระนั้นเจ้าขรัวก็สำแดงธรรมตามที่ได้รับนิมนต์ไว้ พระเจ้าตองอูนิ่งทนสดับเหมือนแม่เราชีมิได้ ขณะเจ้าขรัวเทศนานั้น จึงตรัสแก่นางเราชีว่า แม่จงอยู่เป็นประธานเถิด ข้าพเจ้านี้หน้าที่ตัวมี ถึงเวลาจะต้องตรวจตราให้ทั่วถึงบนเชิงเทิน นางเราชีก็รับธุระทั้งนั้นและนั่งตั้งสติ สำรวมฟังตามอัธยาศัยคนเฒ่าพักใหญ่ กระทั่งพระมหาเถรเทศจบแล้ว และหาไม่เห็นพระเจ้าตองอูจึงลากลับวัดนางเลาชีพระนมหลวงมิรู้เลสในสับสนทั้งปวงเลย ก็ปิติยินดียิ่งนัก ฝ่ายพระมหาเถรถึงวัดแล้วก็กล่าวด้วยสิทธิ์ร่วมใจว่า วันนี้เรามีเรื่องอยู่ในใจ แล้วเจ้าขรัวก็แจ้งข้อความที่คาดคะเนนั้นให้เจเด็จได้รู้ไว้ เจ้าหนุ่มก็ว่าข้าพเจ้าไม่สงสัยไปถึงเลย ต่อพระคุณเจ้าแย้มให้เห็นเช่นนี้ จึงพอจะลำดับเรื่องเห็นต้นเขามูลบ้างแต่ความคิดข้าพเจ้าแล้วหาเห็นที่วิตกไม่ มาดว่าจะอยู่ไกลตาพระคุณเจ้า มังตราพระเจ้าอยู่หัวจะกระทำเอาด้วยอำนาจให้เต็มที่ได้ ก็ต้องจัดให้ข้าพเจ้าพ้นจากความเป็นพระไปเสียก่อน และมังตราจะทำโดยวิธีใดก็ตามทีให้ข้าพเจ้าได้สึกแล้ว ก็เห็นลงเป็นผลในเดียวกันทั้งสิ้น พระมหาเถรก็ว่า จะลงเอาเป็นในเดียวกันนั้นยังไม่ได้ แม้นการที่กำหนดไว้ทั้งสิ้นเกิดต่อหน้าเราว่ากล่าวเป็นหลักฐานมั่นคงแล้ว เจ้าศึกสำเร็จ ก็ยังจะได้รับการของตองอูเป็นเครื่องได้ล้างความชั่วสืบไป แต่หากจะสึกไปโดยลับหลัง มังตราขู่เอาเพียงทราบความคิดแล้วจะไปทำเสียเองตัวสิก็เพียงรอดจากพระ จะได้มีช่องประกอบกรรมดีไม่ได้ก่อน เจเด็จก็เห็นด้วยคำสมภารวัดกุโสดอแต่พระเจ้าตองอูนั้นยิ่งออกไปเสียได้จากตรงหน้าพระมหาเถร ก็ดุจยิ่งพลุ่งพล่านเดือดดาลในอารมณ์หนักขึ้น ตรัสด้วยขุนเมืองมังรายว่า ทั้งนี้มิรู้เกิดแต่อกุศลมูลสิ่งใด พระมหาเถรมาณเชิงเทินที่บัญชาพลหลายครั้งแล้ว นอกกว่าครั้งที่อังวะเข้าประชิด และข้าพเจ้าออกโจมตีเองแล้วไม่ปรากฏว่าพระมหาเถรชักเอาเจเด็จมาด้วยเลย ขุนเมืองมังรายก็ว่าชรอยวันนี้เจ้าขรัวเห็นไปทำนองบำเพ็ญบุญตามประเพณีมิใช่ถวายอาหารอย่างสามัญเคย จึงเอาศิษย์คู่คิดนั้นมาด้วย แต่ทางนี้เล่าข้าพเจ้าก็สงสัยอยู่ พระมหาเถรเจนขนบประเพณีทั้งปวงอยู่แล้ว ไฉนจึงรั้งสงฆ์ที่เจ้าภาพมิได้นิมนต์มาด้วย ก็ผิดทีอยู่ แต่พระเจ้าอยู่หัวอย่าเพิ่งถอยมานะก่อน จงจัดการตามอุบายซ้ำอีกสักครั้งให้จงได้แต่ครั้งนี้ให้สมเด็จพระพี่นางว่ากล่าวเป็นที่ระลึกถึงเจเด็จนัดจะนิมนต์เข้ามาในวังให้แจ้งไว้แลพระเจ้าอยู่หัวท่านก็นิมนต์พระมหาเถรมาเสียทางหนึ่ง ครั้งหลังนี้หากความระลึกความสัมพันธ์ระหว่างเจเด็จและพระพี่นาง เป็นไปเหมือนข้าพเจ้าคะเน ภิกษุหนุ่มนั้นก็คงปลีกตัวออกจากอาจารย์ตนมา เป็นต้นอุบายว่าได้ไข้เสีย พระมหาเถรหรือจะไม่รับนิมนต์พระเจ้าอยู่หัวเพราะขาดภิกษุอื่นมาด้วย พระเจ้าตองอูฟังกระนั้นก็เห็นด้วยแลว่าวันพรุ่งนี้ข้าพเจ้าจะทำการนี้เอง ขุนเมืองจึงเตือนว่า นิมนต์ติดกันดังนี้ พระมหาเถรจะฉุกใจ คิดเห็นเป็นเรื่องประหลาดได้ พระเจ้าตองอูก็ว่าท่านน้าอย่ากริ่งเกรงเลยข้าพเจ้าจะเอาคำแม่ให้นม ไปว่ากล่าวว่าผูกใจในการบุญยิ่งนักเจ้าขรัวกุโสดอก็จะมาเองแล้วพระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็คืนเข้าวัง บอกการที่วางไว้ไม่เกิดผลแก่แต่ละแม่พี่นางแล้ววอนว่าพี่นางทำครั้งหนึ่งไม่สำเร็จอย่าเห็นเป็นข้าพเจ้าบอกการที่วางไว้ไม่เกิดผลแก่แต่ละแม่พี่นาง แล้ววอนว่าพี่นางทำครั้งหนึ่งไม่สำเร็จ อย่าเห็นเป็นข้าพเจ้าผู้น้องชักจูงให้เก้อเสียเลย ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่ง และวานมีหนังสือกำกับไปถึงตัวเจเด็จด้วย ครั้งนี้คงสมอารมณ์เราเป็นมั่นคง พระพี่นางเจ้าอยู่หัวก็ว่า จะให้ข้าพเจ้าสลักหนังสือให้นั้นพอทำได้ แต่การจะสื่อหนังสือไปถึงตัวภิกษุผู้รับนั้น ก็เห็นขัดสน เพราะไม่ว่าอาหารคาวหวานสิ่งใด เมื่อชาวในจะมีจิตศรัทธาเอาไปถวายภิกษุใหม่แล้ว เจ้าขรัวก็ตั้งกฎเป็นกำหนดไว้ว่า ไม่ยอมให้ส่งประเคนพระ ด้วยมือของผู้เชิญจากข้างในเลย ข้าพเจ้าเคยให้ข้าหลวงจากข้างในไปสู่อารามหลวงแล้ว เหตุการณ์เป็นอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นหน้าที่จะส่งหนังสือให้ภิกษุรูปนั้น จงเป็นพนักงานของพระเจ้าอยู่หัวน้องท่านจัดแจงเถิด พระเจ้าอยู่หัวรับเอาว่าธุระเพียงแค่นี้ พี่นางอย่าวิตกว่าจะทำไม่ได้สำเร็จ ครั้นพระเจ้าอยู่หัวถามว่า ข้าวของแต่ก่อนเคยให้ผู้ใดนำไป สมเด็จพระพี่นางก็ชี้เอาแม่เชงสอบู แลว่าดรุณีลูกจ่าบ้านหันสวัสดี เคยอุปถัมภ์เจเด็จเมื่อคราวยาก ผู้นี้แล้วเป็นตัวแทนเชิญสิ่งของไปวัด มังกราก็ว่า จะให้นางเชงสอบูไปด้วยบ่าวเมื่อใดข้าพเจ้าจะจัดมหาดเล็กที่ฉลาด ทำทีว่าไปเป็นเพื่อนด้วย และนางเชงสอบูจงทำกิริยาปกติดังเคยถวายของแล้วกลับมาเสียไม่ต้องอยู่ช้าส่วนการจะส่งหนังสือลับนั้น ข้าพเจ้าจะกำชับมหาดเล็กที่ไปด้วย ให้หาช่องทางพยักหน้าให้เจเด็จรู้ตัวไว้ และนัดลู่ทางทุกอย่างเป็นอันดีแล้วอีกครู่ใหญ่จะได้เวลาเพล นางเชงสอบูก็คุมของไปอารามกุโสดอโดยลักษณะการเป็นปกติ ส่วนเจ้ามหาดเล็กคนที่พระเจ้าอยู่หัวแต่งไป ก็พลอยล่วงเข้าไปบนกุฏิพระมหาเถรด้วย ขณะเมื่อมีของส่งมาจากข้างในนั้น เจเด็จเป็นคนถนอมน้ำใจอาจารย์ ก็หลบมิให้มหาสงฆ์ตำหนิว่านั่งล่อหน้าอยู่ทุกครั้ง เจ้ามหาดเล็กถือหนังสือตาละแม่ เลี่ยงบังเสาใหญ่ต้นหนึ่ง แล้วเรียกเอาเด็กรับใช้ในกุฏินั้นมาแล้วกระซิบถามว่า ท่านบุเรงนองภิกษุอยู่หรือไม่ เด็กนั้นก็รับว่าอยู่ในกุฏิหลังน้อยข้างขวาหอใหญ่นี้ มหาดเล็กนั้นก็ยัดเบี้ยใส่มือให้เด็กรับใช้แลว่า ข้าลงจากกุฏินี้พักหนึ่งแล้วเจ้าจงบอกท่านบุเรงนองว่าให้เยี่ยมหน้าออกไปข้างกุฏิท่านนิดหนึ่งพักพวกมีเรื่องร้อนจะบอกมาถึงเด็กรับใช้เห็นเบี้ย ประกอบกับความที่ตัวจะรับเอาก็ไม่เห็นเป็นโทษ จึงปฏิบัติตามคำภิกษุหนุ่มได้รับข่าวนี้ก็สนเท่นัก ครั้นโผล่หน้าต่างเยี่ยมหน้าออกไปดูเจ้ามหาดเล็กอันเตรคอยทีอยู่ข้างล่างก็ชูหนังสือให้เห็นเจเด็จก็กวักเรียกเข้ามาใกล้แล้วยื่นมือลงไปรับ มหาดเล็กก็ส่งให้แล้วกระซิบสำทับว่าการข้างในหนังสือสำคัญอยู่ท่านอย่าได้ปฏิเสธให้ผิดไปเสีย ท่านปฏิบัติได้หรือมิได้ ข้าพเจ้าจะแฝงอยู่ที่กำแพงโน้น วานสำแดงกิริยาให้รู้ด้วย เจ้าหนุ่มก็คลี่หนังสือออกดู อักขระตัวน้อยจำได้ถนัดว่า ฝีมือตาละแม่จันทรา แล้วประหลาดและยินดีระคนกันอยู่ในหนังสือนั้นความว่าข้าพเจ้าจันทราคนบาปขอนมัสการมายังเจเด็จภิกษุ ตัวข้าพเจ้ามารำลึกถึงความในปัจจุบันนี้ว่า แต่ชาติปางก่อนนั้น ผู้ใดกล่าวการบุญชรอยข้าพเจ้าจักสำแดงกิริยาเมินเสีย รู้ชาตินี้แล้วใช่บุญตัวจะได้พบคนซื่อ การทั้งปวงจึงแปลกแปรไป ข้าพเจ้ารำลึกได้ดังนี้แล้ว ได้คิดว่าควรรีบประกอบการบุญไว้เสียในชาตินี้เพื่อผลที่ดีเสียชาตินี้จะกลับคืนเมื่อรู้อีกชาติหนึ่งบ้าง สถานหนึ่งทุกวันนี้มีเหตุกลัดกลุ้ม จึงหมายประกอบกุศลสักสิ่งหนึ่งพอเป็นเครื่องสะเดาะเคราะห์แห่งตนณเพลาเพนวันนี้ยินข่าวว่าแม่เลาชีจะไปที่กำแพงเมือง สดับเทศนาแต่พระมหาเถรอีก ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงใคร่ใจ จะได้จัดภัตตาหารมื้อเพลถวายท่าน เป็นการบำเพ็ญกุศลเฉพาะส่วนตัวณเรือนแม่เลาชีแห่งนั้น แม้นท่านมีใจเอ็นดู จะให้ข้าพเจ้าปะคนซื่อแต่เกิดอีกชาติหนึ่งแล้ว ครั้งนี้ถึงหากไม่เต็มใจรับนิมนต์ก็อย่าบอกปัดเสียให้ผิดหน้าที่สงฆ์เลย และเมื่อเจเด็จอ่านความข้อนั้นสิ้นแล้วเห็นคารมตาละแม่ว่ากล่าวมาเป็นเชิงตัดพ้อแกมระลึกถึงกระนั้น อันน้ำใจใคร่จะเห็นหน้านั้นเป็นอย่างที่สุด แล้วไม่ได้คิดอย่างอื่น ก็พยักให้เจ้ามหาดเล็ก ผู้แฝงร่างบังเหลี่ยมใบเสมานั้นรู้ว่า รับเอาความในจดหมายทั้งสิ้น เจ้ามหาดเล็กเดินหนังสือก็ผละจากที่เร้นกายอยู่ เดินเลาะไปตามแนวกำแพงแก้วล้อมวิหาร และสำนักกุโสดอนั้นเป็นอารามหลวงคนทั้งปวงไม่มีพลุกพล่านอยู่แล้ว มิหนำใกล้กุฏิมหาสงฆ์อีกเล่าคนนอกจะกล้าเดินเลียมเล็มไปใกล้นั้นไม่มีเลย เมื่อเจ้ามหาดเล็กเดินหนังสือยืนรอดูอาการเจเด็จนั้น เผอิญเจ้าขลัวเดินออกมาชานกลาง และเยี่ยมหน้าไปข้างตะวันออก อันกุฏิน้อยเจ้าศิษย์คู่ใจเคียงอยู่ เห็นคนที่ยืนบังร่างข้างใบเสมา ก็แลเห็นเป็นพิรุธ แล้วเจ้าขลัวก็นิ่งสงบดู ผลต้นหาได้คิดไปถึงว่าจะมีการสื่อข่าวกับเจเด็จไม่ แต่ครั้นคนผู้นั้นออกจากที่ซ่อนเลียบกำแพงแก้วไปนั่นแล้ว พระมหาเถรเขม้นเอาเครื่องแต่งกายถนัดว่าเป็นคนข้างในวังหลวง ลักษณะเดียวกับที่พาของมาด้วยนางข้างในเมื่อกี้ ก็ไหวทันว่าเจเด็จคงมีสิ่งรู้เห็นในการนั้นอยู่ด้วยเป็นแน่แท้ พระมหาเถรสู้เดินซุ่มฝีเท้ามายังสำนักของฝ่ายศิษย์เอง ค่อยดันบานประตูมิให้มีเสียง แล้วแลเห็นเจ้าหนุ่มยังก้มหน้าอ่านสารชิ้นน้อยในมือเพลินอยู่ ต่อพระมหาเถรก้าวเข้ามาเต็มตัวนั่นแล้ว เจ้าหนุ่มจึงรู้สึกตัว จะซ่อนสารตาละแม่ก็หาถนัดไม่ ก็ได้แต่ทรุดกายพับเพียบลงตามระเบียบ เจ้าขรัววัดก็เรียกหนังสือในมือมาดูรู้ความสิ้นแล้วจึงว่า คารมนางข้างในกล่าวพ้อ เหน็บแนมคมสันกรณีนี่เล่า จะเด็ดเจ้าอ่านสองซ้ำสามพักไม่รู้จักอิ่มใจเลย เจ้าหนุ่มยินหางเสียงอาจารย์ไม่ชอบกลก็ร้อนตัวอยู่แลว่า ข้าพเจ้าจะได้อ่านซ้ำเพราะหมายความอิ่มใจนั้นหาไม่ได้ ก็แหละอัธยาศัยสมเด็จพระพี่นางพระเจ้าตะเบงชเวตี้เป็นฉันใด ข้อนี้พระคุณเจ้า เหมือนผู้ใหญ่อยู่ในครัวเรือนเมงกยินโยมาแต่ก่อน ย่อมจะรู้ชัดแจ้งแล้ว ข้าพเจ้าอ่านหนังสือสองซ้ำสามพัก ก็เพราะคิดถึงความขัดในชะตาตัว จึงพลอยให้เป็นกรรมทำหมองไปถึงแต่ละแม่องค์นั้น จะได้มีน้ำใจทะเยอทะยานโดยวิสัยชายได้สารหญิงหาไม่เลย พระมหาเถรจึงว่า ซึ่งแต่ละแม่กล่าวความนิมนต์มาทางนี้ ตัวจะพิจารณาทำไปประการใด เจ้าหนุ่มก็ว่าข้าพเจ้าหมายไว้ว่า พระคุณเจ้ารับนิมนต์ไปณเชิงเทินแล้ว ข้าพเจ้าก็จะขอรับนิมนต์ทางพระพี่นาง จะได้ปะหญิงหนึ่งแต่โดยทางชอบด้วยวินัยธรรมดาภิกษุกรณีก็หามีมลทินโทษเป็นราคีไม่ พระมหาเถรหน้าขมึงอยู่แลว่า ตัวกระทำใจใฝ่ข้างชั่วแล้วจะฟื้นเอาข้างดีมาพูดสู่เราฟังหรือ แต่เป็นฆราวาสก็ประกอบการให้คนเห็นว่าชั่วแล้ว บัดนี้ฝากกายให้เพศภิกษุคุ้มหัว ยังจะชั่วในเพศพรหมจรรย์ถือเอาการจะปะหน้านางอันเป็นที่รักแต่เดิม เพื่อหนุนให้จิตลำพองเป็นสำคัญ เจ้าหนุ่มก้มหน้าอยู่หาอาจต่อคำด้วยพระมหาเถรไม่ ต่อพระมหาเถรกล่าวว่า ลูกเมงกยินโยพี่น้องคู่นี้ สมคบกันกระทำกลแล้ว และหมิ่นว่าเราจะไม่รู้เท่าทัน เจ้าหนุ่มฟังแค่นี้สงสัยระงับปากไว้ไม่ได้จึงว่าข้าพเจ้าไม่ได้เห็นสิ่งใดเป็นกล อันเกิดแต่แต่ละแม่จันทราว่ากล่าวมาในหนังสือแลเจ้าขรัวชี้หน้าเอาแล้วว่า ข้อนี้นี่แล้วเป็นพยานว่า ตัวสิมีจิตลำพองกระทั่งสิ้นความคิดทบทวนไตร่ตรองหน้าหลัง